โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ chokun Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Zone4 Extreme กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการย่อยสกิลกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากวงการการย่อยสกิลไปเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรละนะครับสำหรับสาเหตุที่ห่างหายไปเนี่ยก็เพราะว่ามันเจ๊งนะครับ มันขาดทุนเนาะคือมันย่อยไม่คุ้มราคาวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะตกต่ำนะครับ เพราะว่ามีคนที่เขาย่อยกันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ขายตัดกันไปกันมาจนแทบจะหาความคุ้มไม่เจอนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาลอง เช็ค rate กันดูหน่อยหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมมีงบอยู่ 15M นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะย่อยเป็นสกิลบวก0ก็แล้วกันนะครับ ใจจริงอยากจะย่อยเป็นสกิลบวก1นะ แต่ว่าใบบวกมันก็ค่อนข้างแพง นะครับ แล้วก็เคยทำไปแล้วมันก็รู้สึกว่า ไม่คุ้มเท่าสกิลบวก0นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ย่อยเป็นสกิลบวก0ก็แล้วกันเนาะ สำหรับสกิลบวก0เนี่ยเราน่าจะย่อยกันได้ประมาณ 3,000 สกิลนะครับ เพราะว่ามัน สกิลละ 5,000 เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องดูราคาพวก วิญญาณก่อนแล้วกันเนาะว่าตอนนี้ ราคาวิญญาณในตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู โบเคนก่อนโบเคนก็ราคาอยู่ที่100นะครับ แล้วก็ โล อยู่ที่250หรอ ขายสัก250อ่ะเราราคายืนพื้นก็ได้ พรอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ไอคนนี้ขายค่อนข้างที่จะแบบ เดือดเลยอะแล้วมีเยอะซะด้วยนะ ขาย450หรอ ถ้าเกิดมีคนเหมาไปเนี่ยราคาจะดีดมา600เลยนะ แต่ว่าปริมาณค่อนข้างเยอะอะ ผมขอตั้งไว้ สัก500แล้วกันนะสำหรับทอน โอเค ต่อไป normal เหรอ อยู่ที่ประมาณ 800-900 ใช่ไหม วันนี้ขาย 999 น่าจะ ยาก ถ้าเกิดขายแพงกว่านี้ อ่ะ normal ผมจะตั้งไว้ที่900แล้วกัน โอเค ต่อไป Unique เช็คราคาก่อนนะคุณดู Unique ราคาอยู่ที่ประมาณ 7.4 K 7.4K ต่อไป High วิญญาณ High ก็ ประมาณ 15K อ่ะ 5K แล้วกัน โอเคแล้วก็ Powerful Powerful ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะตก มาค่อนข้างเยอะละ มันมีช่วงพีคๆอยู่ ช่วงที่แบบอัพของอัพอะไรเข้ามาเนี่ย คนแบบตีบวกกันกระหน่ำเลย แต่ตอนนี้ราคาตกลงมาเหลือสัก 320 แล้วกันเนาะ โอเค ราคา 320 กำลังดี ไหนดู special หน่อย special อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้ special อยู่ที่ 920หรอ ทำไมถูกจัง ขอดูใบ rare หน่อย ใบ rare ค่อนข้างที่จะถูก อ่ะ 920 โห ราคา ตกต่ำมาก มันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ผมห่างหายจากวงการนี้ไปเลยอ่ะ เพราะว่า มัน วิญญาณมันถูกอ่ะ ถูกเกินอ่ะ ย่อยไม่ค่อยคุ้ม รีเจนเท่าไหร่เนี่ย 4.8 หรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ ใบรีเจน 4.6 โอ้ย ขาย 4.8 ไม่น่าออกนะ ผมคิดว่าน่าจะขายได้แค่ประมาณ 4.6 ต่อไปอันทัด อันทัด อยู่ที่เท่าไหร่ 4.5 ถ้าคนนี้ออกก็ประมาณ 4.8 แล้วกัน เอ้ย 4.7 อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บข้อมูลไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาคำนวณตอนหลัง เดี๋ยวขอดูราคาไปบวกตอนนี้หน่อย โอเค ราคาไปบวกค่อนข้างที่จะ ทรงๆอยู่ที่ประมาณ 20K ประมาณนี้แหละ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ย่อยเป็นบวก0นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ 15M จะอยู่หรือจะไปนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการย่อยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ตังค์เหลืออยู่ 3,000 ละก็เดี๋ยวพามาดูผลประกอบการของเรานะครับหลังจากที่เราลงทุนไป 15M นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่นะเพราะว่าได้ Legend มา 2 ได้สเปรย์มา 1 ได้ High มา 14 นะครับแล้วก็มี Unique 23 นะ Powerful 12 แล้วก็ Low อื่นๆตามนี้เลยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ราคากันดูนะครับว่าคลิปนี้เราเจ็บตัวหรือว่าเรากำไรนะครับ เริ่มที่สเปรย์นะครับสเปรย์ใน2ที่ผมบันทึกไว้ก็จะประมาณ 920K นะสเปรย์ได้มา 1 อันนะครับ High เนี่ยผมจะขายอยู่ที่ 15K นะโอเคแล้วก็มี Legend นะครับอยู่ที่ 4.6 นะโอเค แล้วก็มีอะไรอีกโอเคมี Unique ก็จะขายอยู่ที่ 7.4 นะโอเคครับต่อไป Broken นี่ก็อันละ100ทอนอันละ500แล้วก็ normal อันละ900นะครับ low นี่ขายอยู่ที่อันละ250แล้วก็ powerful อยู่ที่ประมาณ320นะก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมโอเคหมดแล้วนะครับเราก็จะได้มาประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมขออนุญาตคำนวณนะครับว่า เราจะกำไรหรือขาดทุนนะ Special นะครับ 920K เนาะบวกกับ High 210K นะครับ แล้วก็บวกกับ Legend 9.2M บวกกับ Unique อีก 170K นะครับBroken กับ Thorn ผมตีรวมๆไปประมาณ 65K แล้วกันแล้วก็ normal กับ low ก็ตีไปกลมๆประมาณ 40K เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก มี powerful อีก 3.84M นะ ก็สรุปแล้วทั้งหมดนะครับผมได้มาอยู่ที่ประมาณ 14.4M นะครับก็ถือว่าเจ๊งนะสำหรับคลิปนี้อันนี้เนี่ยยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียมในการขายเนาะถ้าเกิดหักไปอีก 5% เนี่ยก็เหลือประมาณ 13M นะครับก็ยังเจ๊งอยู่ดีเนาะก็ถือว่า เรทถือว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่เหมือนเดิมเลย นะครับผมก็เป็นธุรกิจที่นับวันเนี่ยกำไรยิ่งค่อนข้าง หดหายลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าของมันถูกลงเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดอยากจะขายเนี่ยอาจจะต้องขายช่วงตอนอัพแพทช่วงตอนที่ มีไอเทมอะไรเข้ามาเยอะๆคนแห่ตีบวกอะไรกันเงี้ยก็อาจจะได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับแต่สรุปแล้วคลิปนี้เราเจ๊งนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยว่ากันใหม่ละกันเนาะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับช่องของ chokun Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ